สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเจาะโปโล แบบนี้ให้ดูนะคะ จริงๆการเจาะโปโลแบบนี้นะคะขั้นตอนมันจะไม่ต่อเนื่องกันนะคะ ถ้าเป็นระบบโรงงานมันจะเข้าปกก่อนนะคะ คือวางสาบเข้าปกแล้วค่อยมาเย็บนะคะแต่ตัวนี้เราจะเจาะให้ดูเลยนะคะ เราใช้ความลึกที่15เซนนะคะใช้หน้าผ้าตัวนี้10เซนความลึก18เซนนะคะ จากนั้นนะคะให้ดูฝั่งนี้นะ เราจะวัดริมนะคะไว้พับ ประมาณเซนหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราจะเว้น2ช่องนะคะความกว้างอยู่ที่3เซนนะคะ การกำหนดตรงนี้ก็ไม่แน่นอนนะคะอยู่ที่เนื้องานของงานเขาด้วยนะคะ เผื่อเราเป็นงานผ้าโหลมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ เรากำหนดให้ที่ช่องละ3เซนนะคะจากนั้นเราก็จะเอา สาบที่เราได้นะคะวางให้กึ่งกลาง ความลึกก็ตามที่เรากำหนดไว้นะคะ15เซน จากนั้นเราก็จะวิ่งลงมานะคะ ต้องวางให้กึ่งกลางนะคะชิ้นหน้า ใช้ได้ถี่นิดนึงนะคะขั้นตอนนี้ แล้วการหักมุมตรงนี้สำคัญนะคะเราจะใช้ แค่1เข็มนะคะจึ๊กเดียวนะคะ1เข็มแล้วก็หักขึ้นเลยนะคะ แล้วการวิ่งไล่ความห่างของช่องตรงนี้นะคะ เราจะต้อง ให้มันห่างพอประมาณนะคะก็คือใหญ่กว่า1เข็มนิดเดียวนะคะเพื่อที่เราจะ สามารถเอากรรไกรตัดแหวกได้นะคะ จากนั้นนะคะฝั่งนี้เราก็จะขีดเหมือนกันนะคะ1ช่องคือ3เซนนะคะ ส่วนเศษผ้าที่เหลือเราก็จะตัดทิ้งนะคะ เหลือตะเข็บไว้พับนิดนึงนะคะข้างละเซนเหมือนกันสองข้าง ทำการพับตรงนี้นะคะ จริงๆถ้าเป็นงานโรงงานตรงนี้เขาก็จะใช้วิธีห่อเอานะคะถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่แบบนี้เราก็พับแบบนี้ได้นะคะ ระบบโรงงานนะคะเขาจะวางสาบตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็จะไปเข้าคอนะคะเข้าคอแล้วเขาก็ถึงจะไป ทำการ แหวกเย็บสาบทีหลังนะคะ แต่อันนี้เราจะทำขั้นตอนคร่าวๆให้ดู พอเราแหวกลงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ต้องแหวกให้ถึงเส้นได้นะคะ แหวกให้ถึงเส้นได้แต่ไม่แตกนะ จากนั้นเราก็จะมาเย็บตัดหัวตรงนี้นะคะ สังเกตนะคะว่าเราจะพับให้มันเป็นสันนิดนึงนะคะ จิก เอาเล็บจิกนะคะ จิกแล้วก็ พับนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ทับคิ้ว ฝั่งนี้เราก็ตัดหัวได้เลยนะคะ ไม่ต้องพับอะไร จากนั้นนะคะ เราก็จะกลับหัว จริงๆขั้นตอนตรงนี้มันจะเป็นหน้าที่ของคนทำคอทำปกนะคะ การทำเสื้อขั้นตอนมันจะเยอะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการห่อ อันนี้ก็คือขั้นตอนจริงๆของคนทำโปโลแล้วนะคะ คือการห่อโปโล เนี่ยตรงนี้ที่เล็บเราจิกไว้นะคะ นิดเดียวนะคะ เราก็จะทำให้มันเป็นสันพอที่เราจะทับคิ้วได้นะคะ ด้านล่างตรงนี้เราก็จะจิกเข้านะคะ ให้มันเป็นสันนิดหนึ่งนะ เนี่ยความยากของการทำโปโลคืออยู่ขั้นตอนนี้นะคะ ขั้นตอนการห่อตรงเนี้ย ถ้าเราห่อได้ไม่แตกก็คือใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเราห่อเข้าไปเยอะ โปโลเราก็จะเป็นจีบนะคะ ทับคิ้วลงมา เนี่ยตรงเนี้ยเราจะต้องพันมันเข้านะคะ ปึ๊บเข้าไปนิดเดียวนะ ถ้าเยอะมันจะเป็นจีบนะคะ ช่วงท้ายเนี่ย ก็ออกมานะคะ ฝั่งนี้ก็ต้องพอดีกันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทับคิ้ว ฝั่งนี้นะคะ พอทับคิ้วเสร็จนะคะ เราก็จะมาวิ่งเส้นนี้นะคะ ความห่าง ของตรงนี้ก็คือ3เซนที่เราบอกไว้นะคะ แล้วเราก็วิ่งขึ้นมาให้มัน เสมอกันนะคะ จากนั้นจะทำการตัดก้นนะคะ เนี่ยขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราห่อ ชิ้นแรกไม่สวย เราก็จะตัดก้น ไม่สวยนะคะ เพราะว่ามันจะ เป็นขยุ่มตรงนี้นะคะ จับด้านบนต้องพอดีกันนะคะ การตัดก้น ตีช่องตรงนี้นะคะ มันก็อยู่ที่เนื้องานนะคะ อันนี้เราจะตีประมาณ5เข็มนะคะ เป็นสี่เหลี่ยม5เข็ม ตรงนี้ส่วนเกินเขาก็จะไปตัดโค้งทิ้งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็โค้งก็เป็นอันเสร็จออกมานะคะ เจาะโปโล